คุณเคยได้ยินใครพูดแบบนี้บ้างหรือเปล่าครับ หรือมีอารมณ์เคยถามตัวเองบ้างหรือเปล่าในบางครั้งที่ว่า เฮ้ย ช่วงนี้รู้สึกเบื่อจัง ตื่นมาทุกๆเช้าก็รู้สึกหมดไฟในการทำงาน ทำงานมาก็หลายปีนะ พอกลับมาดูตัวเองทั้งรายได้และตำแหน่งหน้าที่การงานก็ยังไม่เติบโตดั่งใจต้องการสักที มันคงถึงเวลาแล้วล่ะ ต้องตัดสินใจอนาคตตัวเองสักอย่าง แล้วว่าจะเลือกอะไรดีล่ะ เป็นพนักงานองค์กรต่อไป แต่ก็รู้สึกอิ่มตัวนะ และหมดไฟจริงๆ หรือจะเลือกทำธุรกิจส่วนตัวดีล่ะ เสี่ยงมันไปเลย ให้รู้ดำรู้แดง ถ้าทำสำเร็จก็รวยไปเลย มีอิสระเวลา มีอิสระครอบครัว ได้ดูแลครอบครัว และใช้เวลากับครอบครัวและคนที่เรารักให้มากที่สุด เห็นคนอื่นเขามีความสุขสุดๆ อยากได้แบบนี้จัง คิดแล้วสงสัยคงสุดฟินแน่ๆเลย จริงๆแล้วนะครับคำถามพวกนี้ที่เราถามตัวเองมาตั้งหลายปีแล้วครับ แต่เรายังติดกรอบความคิดเดิมๆที่ว่า ถ้าเราออกไปทำธุรกิจแล้วมันจะประสบความสำเร็จไหม แต่รายจ่ายของเรามันยังคงที่เนี่ยสิ แล้วจะทำยังไงดี จะเดินไปถามเพื่อนๆในที่ทำงาน แต่ละคนก็ไม่เคยทำธุรกิจส่วนตัว หนำซ้ำยังบอกว่า หรือดับฝันเราว่าชั่วโมงนี้เศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจตกต่ำ อย่าไปทำธุรกิจส่วนตัวเลย รับรองมีโอกาสเจ๊งสูง เห็นหลายรายแล้วทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ หรือลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยเราไปถามผิดคนกันแน่นะ ถ้าเราไปถามคนที่ประสบความสำเร็จ เขาคงจะบอกเราได้ดีมากกว่านี้ แต่ทีนี้ล่ะ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปถามใครหรือปรึกษาใครดี อยากปรึกษาคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ คุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ รับรองครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ โอเคครับ ผมจะเล่าให้คุณฟัง โอเคนะครับ ถ้าตอนนี้คุณมีเป้าหมายแล้วว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ผมขอแนะนำให้คุณอย่าเพิ่งรีบลาออกจากงานประจำครับ อยากจะให้คุณครับทำธุรกิจส่วนตัวเป็นงานสุดสัปดาห์ครับ นั่นก็คือใช้เวลาในวันหยุดของคุณเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวไปก่อนครับ ถ้าหากว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ แล้วมันมีรายได้หลายเท่าตัวมากกว่างานประจำนะครับ คุณมีฐานลูกค้าประจำที่สามารถมีรายได้คุณได้ 6-7 เดือนแบบมั่นคงนะครับ แล้วคุณค่อยออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแบบเต็มที่ครับ และเรื่องนี้นะครับจะเป็นไอเดียให้กับคุณในการที่จะมีแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจส่วนตัวที่ซึ่งการทำธุรกิจเหมือนคนอื่น และทำทีหลังคนอื่น เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ โดยดูจากความคิดและการกระทำของคนที่สำเร็จก่อนหน้าเราครับ และผมจะเล่าในคลิปนี้ครับ ก่อนเข้าเนื้อหานะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้กำลังใจให้ผมเสมอมานะครับ ได้มีพลังในการทำ content ดีๆมาแชร์กันครับ หากคุณนะครับเพิ่งฟังคลิปนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับ ขอให้กำลังใจผมด้วยการกดติดตามช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตนี้ด้วยนะครับ รับรองครับว่าคุณจะได้ความรู้ใหม่ๆ เพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวันครับ ยิ่งคุณมีความรู้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ มีทักษะเยอะมากเท่าไหร่นะครับ งานและเงินจะวิ่งมาหาคุณอย่างมากมายครับ เพราะการลงทุนเวลาในการเรียนรู้ไม่เคยทำให้ใครขาดทุนครับ ผมชอบบทหนึ่งในหนังสือ Do What You Love Get Rich นะครับ รวยด้วยสิ่งที่รัก ผู้เขียนโดยคุณเมธพิชยพลนะครับ เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้นะครับได้สร้างแรงบันดาลใจมากๆเลยนะครับ หลังจากผมนะครับอ่านจบครับ แต่ผมนะครับจะขอยกตัวอย่างบางบทบางตอนนะครับ ที่จะทำให้คุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจ พลังใจนะครับ หลังฟังจบครับ คุณจะมีไฟแน่นอนครับ อยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง และถึงแม้ว่าคุณจะรู้อยู่แก่ใจว่า สิ่งที่คุณคิดนะครับ แต่คนอื่นเขาทำมาก่อนหน้าคุณแล้วนะครับ คุณก็ไม่กลัวครับ ในบทนี้นะครับเขาได้พูดถึงนะครับว่าทำในสิ่งที่รักผลลัพธ์คือความรวยครับ กับชายที่ชื่อว่าเซอร์ริชาร์ดแบรนสันครับ อภิมหาเศรษฐีเจ้าของอาณาจักรธุรกิจเวอร์จินครับ ของอังกฤษ ที่มีธุรกิจกว่า 360 บริษัททั่วทุกภาคพื้นภูมิภาคนะครับ เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ดังที่สุดในโลกครับ นักวิเคราะห์นะครับพากันฟันธงว่าผู้นำอย่างริชาร์ดนั้นเป็นนักธุรกิจน้อยรายในโลกที่สามารถหลอมรวมโลกแห่งความจริงและความฝันเข้าด้วยกันครับ โดยเติมส่วนผสมที่คนอื่นไม่ค่อยมีเข้าไปครับ นั่นก็คือการใส่ความสนุกแบบเพี้ยนๆของเขาลงไปทำให้เวอร์จินกลายเป็นแบรนด์หลุดโลกที่เต็มไปด้วยสีสัน จนยากที่ใครจะลอกเลียนแบบนักขายฝันอย่างเขาได้ครับ ทั้งหมดนี้นะครับริชาร์ดสร้างมันขึ้นมาได้ ทั้งที่มีความรู้ในระบบน้อยกว่าคนอื่นๆด้วยซ้ำไปครับ คือนะครับเขาได้เรียนหนังสือจนถึงอายุแค่ 16 ปีก็ลาออกครับ ไม่ใช่ว่าเพราะเขาขี้เกียจนะครับ แต่เป็นเพราะเหตุผลด้านการแพทย์ที่เขาป่วยด้วยโรคไดสเล็กเซียนะครับ หรือโรคที่ทำให้เกิดความผิดปกติในการอ่านคำไม่ออกครับ สะกดคำไม่ถูก ผสมคำไม่ได้ สับสนกับตัวพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์ครับ ในยุคสมัยของเขานะครับ คนยังไม่รู้จักโรคนี้ครับ เพื่อนมองว่าเขาเป็นเด็กหัวทึบ ขี้เกียจเรียนหนังสือ มีผลการเรียนทั้งหลังท้ายของห้องเสมอครับ ทั้งหมดนะครับกลายเป็นความกดดันที่ทำให้แบรนสันมีพฤติกรรมแสดงออกในทางเกเรนะครับ เกตุงนะครับ ขวางโลกครับ ไม่ยอมอยู่ภายใต้กฎระเบียบต่างๆ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ เขาจึงตัดสินใจครับ ลาออกจากโรงเรียนตอนอายุได้แค่เพียง 16 ปีเท่านั้นนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับมาจากการที่นะครับอีฟ ฮันลี่นะครับและฟลินแบนสันนะครับแม่ของริชาร์ดได้เลี้ยงลูกชายให้โตมาด้วยความหมั่นกระตุ้นจิตวิญญาณนักสู้ในตัวลูกๆเธอสอนลูกเสมอว่าถ้าอยากจะดื่มนมก็อย่านั่งอยู่กลางทุ่งและหวังว่าวัวจะเดินมาป้อนนม ตอนที่แบนสันนะครับอายุได้เพียง4ขวบนะครับแม่ของเขาก็จอดรถห่างจากบ้านไกลถึง3ไมล์ครับแล้วบอกให้เขาหาทางเดินข้ามทุ่งกลับบ้านด้วยตนเองครับ ด้วยเบ้าหลอมนี้นะครับทำให้เขาเติบโตมาโดย เชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าหากคนเราต้องการสิ่งใดก็จะมีทางเดียวที่จะได้มันมาก็คือการต้องลงมือทำเท่านั้นครับ ด้วยแรงสนับสนุนจากแม่ที่อ่านขาดว่าคนเรียนหนังสือไม่เอาถ่านแบบแบรนสันนะครับคงจะเอาดีในทางเป็นนักกฎหมายเหมือนพ่อและปู่ของเขาได้ยาก เธอจึงเปิดโอกาสให้แบรนสันครับในวัย 15 ปียืมเงินลงทุนแค่ไม่กี่เหรียญเพื่อหัดวางแผนธุรกิจครับจากการ ทำกิจการเล็กๆนะครับที่ปลูกต้นคริสต์มาสขายในช่วงเทศกาลอีสเตอร์และเพาะเลี้ยงนกแก้วออสเตรเลียขายครับ ถึงแม้ทั้งสองธุรกิจแรกนี้นะครับจะเจ๊งไม่เป็นท่านะครับแต่มันก็ได้เพาะเชื้อแห่งการเป็นนักเจรจาต่อรองให้กับเขาแล้วครับ บวกกับการที่ตัวริชาร์ดเองนะครับก็ไม่ยอมให้คำว่าไม่มีการศึกษามาเป็นอุปสรรคขัดขวางจากเป้าหมายครับเขาจึงต้องเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ อายุแค่ 15 ปีนะครับเขาก็ทำนิตยสารรายเดือนสำหรับเด็กวัยรุ่นระดับมหาวิทยาลัยโดยอาศัยห้องเพื่อนบ้านโบสถ์บ้างเป็นออฟฟิศชั่วคราวครับ เขาเก่งขนาดเชื้อเชิญให้ระดับรัฐมนตรีนะครับซุปเปอร์สตาร์ทางดนตรีปัญญาชนและดาราที่มีชื่อเสียงมาเขียนบทความให้ครับทำให้นิตยสารฉบับนี้ประสบความสำเร็จครับมียอดพิมพ์สูงถึง 100,000 ฉบับครับ พอเขาอายุ 17 ปีนะครับเขาได้ตัดสินใจหันเข้าหาธุรกิจจำหน่ายแผ่นเสียงครับในราคาที่ลดถูกกว่าร้านค้าทั่วไปถึง 15% ครับเขาเปิดสำนักงานของตัวเองในห้องที่เซ้งต่อมาจากร้านขายรองเท้าเก่าๆครับและตั้งชื่อว่า Virgin Record ครับเพื่อจำหน่ายผลงานของวงดนตรีและนักร้องที่หาซื้อได้ยากครับ แถมยังส่อแววคิดนอกกรอบอย่างกล้าหาญชาญชัยที่จะจับศิลปินหน้าใหม่ซึ่งบริษัทแผ่นเสียงอื่นๆตอบปฏิเสธมาทำสัญญาออกอัลบั้มนะครับ ครั้งหนึ่งครับเขาเคยขึ้นแท็กซี่แล้วบังเอิญไปได้ยินคนขับฮัมเพลงครับก็เลยออกปากชักชวนให้มาออกอัลบั้มเสียดื้อๆครับ ตอนหลังนะครับชายที่ขับรถแท็กซี่นี้นะครับก็กลายเป็นนักร้องคนแรกที่ได้แผ่นเสียงทองคำครับและทำรายได้มหาศาลอย่างมากมายให้กับ Virgin Records ครับซึ่งคนทั่วโลกรู้จักกันดีในชื่อของฟิล คอลลินนั่นเองครับ ริชาร์ดนะครับขยายธุรกิจต่อไปเรื่อยๆครับอย่างไม่หยุดยั้งครับไม่ว่าจะเป็นสตูดิโอบันทึกแผ่นเสียงหนังสือเกี่ยวกับดนตรีไนท์คลับภาพยนตร์ communication Virgin Cola เครื่องสำอาง หรือว่าไนท์คลับและ Virgin Bright และสินค้าเสื้อผ้าครับ และทุกครั้งนะครับที่เขาริเริ่มกิจการใหม่ๆนะครับแบรนสันจะทำเหมือนเรื่องธุรกิจเป็นสิ่งที่น่าสนุก เป้าหมายของเขานะครับมักไม่ใช่เงินครับแต่เป็นการได้ผจญภัยและลองทำอะไรที่ไม่เคยทำโดยไม่ปล่อยให้คำว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางจากคนรอบข้างมาเป็นอุปสรรคของเขาเลยแม้แต่น้อยครับ นั่นล่ะครับลูกบ้าของริชาร์ด ซื้อใจมหาชนได้เสมอครับเช่นในวันที่ Virgin เปิดตัวธุรกิจชุดแต่งงานนะครับริชาร์ดนะครับในวัย 50 นะครับกว่าๆนะหนวดเฟิ้มเหมือนพวกมนุษย์ถ้ำครับก็ปรากฏตัวในชุดเจ้าสาวเพื่อทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ของงานเสียเองครับ หรือบางวันนะครับเขาก็แต่งตัวเป็นร็อกเกอร์มางานแถลงข่าว Virgin Mega Store นะครับบางทีก็ประกาศข่าวคึกโครมว่าจะขับเรือเร็วข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วเขาก็พิชิตชัยระยะทางกว่า 3,000 ไมล์ครับโดยใช้เวลาแค่ 3 วัน 8 ชั่วโมง 31 นาทีนะครับจนนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับมาร์กาเร็ต แทชเชอร์นะครับถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับต้องโดดขึ้นเรือขอจับมือแสดงความยินดีด้วยครับ ถัดมาไม่นานนะครับเขาก็สร้างฉายา เศรษฐีนะครับบ้าด้วยการใช้บอลลูนเดิน ทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกครับรวมทั้งพยายามออกสื่อด้วยวิธีการที่ต่างจากนักธุรกิจทั่วไปเช่นเป็นนักแสดงรับเชิญร่วมกับเฉินหลงใน 80 วันรอบโลกครับหลังจากเขานะครับขาย Virgin Records ให้กับค่ายเพลงใหญ่ EMI นะครับจนได้เงินมาถึง 1,000 ล้านเหรียญนะครับซึ่งมากพอที่จะเอาไปสนุกกับธุรกิจใหม่ๆที่เขากำลังคลั่งไคล้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือนะครับการเปิดสายการบินครับเขาก่อตั้งสายการบิน Virgin Atlantic นะครับ Airways นะครับตั้งแต่ยังไม่ได้รับใบอนุญาตทำการบินครับยังไม่มีเครื่องบินเป็นของตัวเองไม่มีสำนักงานและไม่มีพนักงานแม้แต่คนเดียวครับแถมยังถูกสกัดดาวรุ่งด้วยสงครามถล่มราคาจากเจ้าตลาดรายอื่นๆด้วยนะครับ ตอนนั้นครับใครๆก็หาว่าเขารวยแล้วเพี้ยนครับเพราะการที่จะวัดรอยเท้ายักษ์ใหญ่ระดับชาติอย่าง British Airways นะครับ นั่นยากยิ่งกว่าการเข็นครกขึ้นภูเขาครับแต่ริชาร์ดนะครับแค่ยักไหล่แล้วบอกว่าคอยดูก็แล้วกัน เพราะความที่เขาเป็นคนคิดไม่เหมือนใครครับเขาคิดว่าถ้าทำอะไรก็ต้องให้แตกต่างจากคนอื่นสายการบินของเวอร์จินจึงต้องไม่ใช่ห้องโดยสารที่เหมือนเหมือนกันเก้าอี้ที่คล้ายๆกันห้องน้ำเหมือนเหมือนกันพอถึงเวลาก็แจกหูฟังกับผ้าห่มให้ เพลงหรือหนังในเครื่องก็คล้ายๆกันอาหารก็ไม่ค่อยแตกต่างแบบที่สายการบินทั่วโลกเขาทำกันครับ เขานะครับไม่อยากให้สายการบินของเขาเป็นแบบนั้นครับดังนั้นครับสายการบินของเขาจึงมีบริการเสริมสวยทำเล็บทำผมมีห้องนอนเตียงคู่ห้องน้ำในตัวห้องออกกำลังกายห้องอาบน้ำและอ่างจากุซี่ครับ ส่วนหูฟังที่สายการบินอื่นๆนะครับแจกแบบเล็กๆแข็งๆและโดนทวงกลับแบบเคร่งครัดก่อนลงเครื่องนะครับแต่ของ Virgin ครับจะแจกหูฟังโซนี่อย่างดีครับใหญ่หนานุ่มเสียงดีครับแถมนะครับเอากลับ บ้านไปเลยก็ได้ครับและยังเป็นสายการบินแรกที่ติดตั้ง จอโทรทัศน์ไว้ที่ด้านหลังของเบาะทุกที่นั่งด้วยนะครับโดยทุกคนไม่จำเป็นต้องดูหนังเรื่องเดียวกันหรือจะเลือกเล่นเกมก็มีมากจนเลือกไม่ไหวครับทั้งหมดนี้นะครับ Virgin นำเสนอในราคาที่ถูกกว่าเจ้าอื่นด้วยครับ ที่สำคัญนะครับพอถึงวันเปิดตัวสายการบินนะครับในเที่ยวบินที่เต็มไปด้วยเหล่าคนระดับท็อปของประเทศนะครับ ซึ่งเขาเชิญมาประเดิมเที่ยวบินรอบแรกนะครับระหว่างที่เครื่องกำลังทะยานอยู่บนอากาศนะครับแบรนสันได้ถ่ายทอดภาพจากในห้องนักบินออกมาสู่จอนะครับ เพื่อให้ผู้โดยสารได้ดูเบื้องหลังการทำงานของทีมงานครับแต่ภาพในจอก็ทำให้บุคคลระดับท่านๆทั้งหลายนะครับบนเครื่อง ต้องร้อนๆหนาวๆไปตามกันครับเมื่อพบว่าทั้งแบรนสันและทีมงานรวมทั้งนักบินนะครับกำลังตั้งวงชนแก้วกันสนั่นหวั่นไหวครับ กว่าที่เจ้าตัวนะครับจะยอมมาเฉลยว่าเป็นภาพทำไว้หลอกเล่นๆสนุกๆนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติในการเดินทางตามข่าวนะครับไม่ได้บอกว่ามีผู้โดยสารหัวใจเกือบวายกันบ้างหรือไม่นะครับแต่นั่นก็เป็นสูตรในการสร้างความจดจำให้กับแบรนด์ของเขาที่ได้ผล เกินเป้าเสมอนะครับ ในปี 1986 นะครับมีการนำ Virgin เข้าตลาดหลักทรัพย์ครับริชาร์ดพูดกับสื่อที่มาลุมล้อมตัวเขาว่า เงินน่ะไม่ใช่เป้าหมายของการสร้างอาณาจักรเวอร์จินแต่การได้ทำตามความฝันต่างหากที่สำคัญกว่า คนที่จะประสบความสำเร็จนะครับจะต้องสดชื่นมีชีวิตชีวาไม่เหี่ยวเฉาตายซากนะครับเขาจึงมักให้ความสำคัญกับการกระตือรือร้นที่จะทำงาน จิตวิญญาณของการผจญภัยความท้าทายการได้ลองอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ผมชอบปรัชญาส่วนตัวของริชาร์ดแบรนสันนะครับ คือ Screw it let's do it นะครับ ขย่ำมันเลยนะครับ เขากระตุ้นให้ลูกน้องทุกคนลงมือทำในสิ่งที่ต้องการครับ เมื่อลูกน้องกล้าคิด กล้าทำ ก็จะเกิดแนวคิดใหม่ๆที่ดีต่อธุรกิจ เขาเองก็ชอบที่จะตั้งเป้าหมายให้สูงเข้าไว้ พยายามไม่หยุด ลองสิ่งใหม่อยู่เรื่อยครับ และท้าทายตัวเองตลอดเวลา เพราะสำหรับเขาแล้วนะ ชีวิตคือการดิ้นรนอันยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นใครหรืออยู่ที่ไหน แต่ทุกชีวิตก็ล้วนต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกใหม่ๆอยู่เสมอ ในเมื่อทุกๆนาทีนะครับในชีวิตเรากำลังจะผ่านไปโดยไม่มีวันย้อนกลับมาอีก ดังนั้นนะครับ จึงควรใช้เวลาทุกๆนาทีในชีวิตให้คุ้มค่า และชื่นชมกับปัจจุบันขณะให้เต็มที่ นั่นคือถ้าคิดจะ work hard ทำงานหนักนะครับ ก็ต้อง play harder สนุกให้เต็มที่กว่าด้วยนะครับ ริชาร์ดแบรนสันนะครับเป็นคนประเภทที่ชอบพูดกับตัวเองว่ามันยากอยู่ แต่นั่นก็แปลว่ามันยิ่งน่าสนใจ และสิ่งสำคัญที่สุดคือการเลิกคำนึงถึงแต่อนาคต เพราะมันจะฉุดรั้งเราไว้จากความก้าวหน้าได้มาก พอๆกับการหมกมุ่นอยู่กับอดีต ริชาร์ดแบรนสันนะครับได้พูดไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกไว้ว่านะครับเวลามีใครมาบอกเขาว่าทำไม่ได้หรอก ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ เขาก็ตอบเสมอว่า ถ้าตอนนี้ไม่มีประสบการณ์เพื่อบรรลุเป้าหมาย ก็ไปสะสมประสบการณ์เสียสิ นั่นแหละครับเป็นประโยคจากคนที่เรียนไม่จบมัธยมปลายอย่างเซอร์ริชาร์ดแบรนสันครับ ที่ทำให้คนมองโลกของการทำธุรกิจว่ามีสีสันพลิ้วไหวได้ไม่ต่างจากการเต้นรำแต่อย่างใด ดังนั้นนะครับ อย่ายอมให้สิ่งที่คนอื่นคิดว่ามันคือปัญหา หรือข้อจำกัดมาทำลายความมุ่งมั่นของคุณได้ครับ เพราะอันที่จริงแล้วนะครับ มันเป็นปัญหาสำหรับคนอื่น ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่คุณจะประสบความสำเร็จ ดังเช่นริชาร์ดแบรนสันเลยนะครับ พอเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หวังว่าจะได้แรงบันดาลใจกำลังใจและพลังใจนะครับ ในการที่จะคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วนะครับ คุณอย่ารีรอครับ สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับว่าปีนี้คุณจะทำเกี่ยวกับธุรกิจอะไร หรืออยากจะทำงานประจำแล้วทำให้ตัวเองดีขึ้นอย่างไร สามารถประกาศในคอมเมนต์ได้นะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆในช่องนี้ช่วยกด หัวใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครับ และหากคุณผู้ฟังนะครับ อยากได้เนื้อหาที่ครบถ้วนมากกว่านี้นะครับ จริงๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีเนื้อหาสร้างแรงบันดาลใจหลายๆบทที่น่าสนใจมากครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ สนับสนุนทางสำนักพิมพ์และก็ผู้เขียนได้ผ่านทางช่องช้อปปิ้ง Online หรือร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้นะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามมาเป็นกำลังใจมาเป็นเพื่อนผมนะครับ เราจะให้กำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ